เดี๋ยวเบสจะให้พ่อนะคะ ไปลองขายลอตเตอรี่นะคะ พ่อกับเบสขายอ่ะ ใครจะขายดีกว่ากัน ถ้าซื้อ10ใบจะต้องจ่ายกี่บาท
800เชิญครับ80 บาททุกใบครับ
80บาทค่ะ
นี่รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่คุณแม่รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
ค่ะ รางวัลที่ 1อยู่กับหนู สวัสดีค่ะ พบกับ channel Kamsing Family นะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะสวยหน่อยเพราะว่าคอนเทนต์วันนี้ฉันตั้งใจและฉันรอคอยมาตลอดตั้งแต่ต้นปีทุกคน รู้ไหมวันนี้เบสจะทำอะไรคือเบสนะคะ จะแกล้งพ่อนะคะ ก็พ่อเขาอ่ะชอบมากเลยลอตเตอรี่เนี่ย ไม่ว่าจะชอบแต่ก่อนชอบซื้อไม่พอเดี๋ยวนี้อยากจะขายเพราะสั้นก็อะทุกคนก็รู้ใช่ไหมล่ะข่าวก็ดังทั่วประเทศพ่อชอบเนี่ยแต่พ่อรู้หรือเปล่าว่าคนที่เขาขายลอตเตอรี่แต่ละวันเนี่ยเขาขายได้กี่ใบเขาขายกันยังไงเขารู้สึกยังไงเวลาเขาต้องไปเดินขายกว่าจะขายได้เนี่ยลำบากขนาดไหนคุณสมรักคุณเนี่ยต้องไปลอง <laughs> ดูสะใจนะเดี๋ยวเบสจะให้พ่อนะคะ ไปลองขายลอตเตอรี่นะคะ ซึ่งถ้าพ่อขายคนเดียวอาจจะไม่ชินอาจจะไม่กล้าไงเบสก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเบสจะไปแข่งกับพ่อเลยจะท้าพ่อเลยว่าพ่อเดี๋ยวมาดูกันว่าพ่อกับเบสขายอ่ะใครจะขายดีกว่ากัน แน่นอนว่าต้องเป็นลูกสาวเพราะไม่เคยมีข่าวอะไร คนก็จะมั่นใจมาซื้อกับฉันฉันก็จะชนะ แต่ว่าเบสบอกก่อนนะว่าเบสอ่ะไม่เก่งคณิตถ้าใครมาซื้อก็ซื้อทีละใบ <laughs> เยอะเลย ถ้า80 บาท 80 บาทงงแล้วนะถ้า80 บาทเกิน12ใบนี่คือคูณเลขไม่ถูกแล้วนะ ใครเป็นรายใหญ่ติดต่อเบสเหมาให้หมดเลยตั้งให้สมรักคำสิงขายเลยชอบมากลอตเตอรี่อะ โอเคไปกันค่ะ คุยที่รู้เลยคุณรู้ชะตากรรมแล้วใช่ไหมวันนี้
ว่า
ว่าคุณจะต้องไปขายลอตเตอรี่แข่งกับเบส
ลอตเตอรี่แล้วเหรอ ยังไม่เข็ดเลยกลัวเลยเนี่ยขนลุกเลยลอตเตอรี่
เบสพูดไว้ในคลิปถ้าพ่อขายดีเบสนี่แหละจะเป็นรายใหญ่จะเหมาไว้หมดเลยตั้งแผงให้พ่อขายตลอดชีวิตเลย
จริงว่ะ เหรอ
ชอบมากเลยลอตเตอรี่
กลัวมากกลัวมากเลยเนี่ย พอลอตเตอรี่ปุ๊บไข้ขึ้นเลยลูกเอ้ย
เฮ้ยแต่ทรงพ่อได้วะ
เวทขายสู้พ่อไม่ได้หรอก
ได้ดิ ถ้า
ลอตเตอรี่
80 บาท10ใบเท่ากับราคาเท่าไหร่
อะไร
ถ้ามาซื้อ80 บาท10ใบ เท่าไหร่
80 บาท10 ใบก็800อย่างนี้หรอก
โอเคถามเฉยๆทดสอบกัน
ทำเจอทดสอบสมองว่าเบลอร์หมดแล้วพอลอตเตอรี่ปุ๊บสมองเบลอร์เลยครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างแต่ก่อนที่เราจะลงไปวันนี้นะคะเบนมีอะไรมานำเสนอค่ะทุกคน
ครับ
นี่เลยค่ะทุกคน horowall นะคะคือวอลเปเปอร์บนหน้าจอโทรศัพท์มือถือของเรานะคะเป็นเครื่องรางสมัยใหม่นะคะที่จะอยู่กับเราได้ไปตลอดทุกที่เลยนะคะทุกคนเพราะว่าเราเวลาไปไหนนะคะเราก็จะพกโทรศัพท์มือถือไปตลอดเวลาค่ะไม่ว่าจะใช้โทรส่งข้อความไว้คุยงานนะคะไว้ถ่ายรูปหรือว่าไว้แบบว่า มีผู้ชายทักมาจีบส่วนใหญ่เขาก็จะจีบกันทางมือถืออย่างนี้พ่อ
พ่อหันหน้า
ซึ่งวอลเปเปอร์นี้นะคะทุกคนถูกออกแบบตามมาตรฐานนะคะแล้วก็ความต้องการที่ลูกค้าเลือกซึ่งเป็นการรวมกันของทุกศาสตร์นะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นองค์ประกอบ สีตัวเลขนะคะหรือว่าไพ่นั่นเองนะคะทุกคนรวมกันมาเป็นหนึ่งภาพนะคะที่มีพลังในเรื่องนั้นๆนะคะทุกคนอันนี้คือเบสขอในเรื่องของชื่อเสียง นะคะก็คือถ้าเรามีชื่อเสียงไปเชื่ออย่างหนึ่งถ้าเรามีชื่อเสียงกับเงินทองมันจะมาคู่กันคือถ้าเราไม่มีชื่อเสียงนึกออกไหมคนก็ไม่จ้างเราเพราะเราเป็นยูทูบเบอร์ถูกไหมคะเบสก็เลยเน้นเรื่องชื่อเสียงนะคะตัวนี้
สงสัยพ่อต้องกลับมาใช้แล้วเหรอลูก มันไม่กี่รุ่นนะลูก มันมีกี่รุ่น
มีขอได้หมดเลยพ่อจะเอาเรื่องเงินเรื่องชื่อเสียงเรื่องความรักครอบครัว
ชื่อเสียงมีอยู่แล้ว
นะ
เมื่อกี้เบสมีชื่อเสียงมีเงินเข้า
ใช่
พ่อมีชื่อเสียงมีแต่เงินออกครับเอาไม้พ่อหน่อยครับ
จริงแต่พ่อควรพกนะเดี๋ยวพ่อควรพก
เอาเลยเรียกอาจารย์มาเลย
และบอกก่อนเลยพ่อว่าเขารวมนักพยากรณ์ชื่อดังนะคะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์คาทาที่ดูในเรื่องขององค์ประกอบภาพนี่นะคะแม่ต๊อกแต๊ก A4 นะคะที่ดูในเรื่องของสีนะคะแล้วก็หมอวังนะคะดูในเรื่องของยิปซีและที่สำคัญหมอแมนการินรู้จักไหมคะหมอแมนดังมากในเรื่องของตัวเลข
ครับยินดีครับคุณหมอครับเชิญมาพร้อมกันเลยครับมาปลุกเสกให้ผมหน่อย
ถ้าใครสนใจนะคะทุกคนราคาวอลเปเปอร์เนี่ยเริ่มต้นแค่199 บาทเท่านั้นย้ำว่า199 บาทเท่านั้นนะคะถ้าใครสนใจนะคะ add ไลน์ไปเลยค่ะ @horowall นะคะหรือ www.horowall.com นะคะทุกคน บอกเลยว่าต้องรีบไปจัดเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยคือเซเลบดาราอินฟลูเอนเซอร์บล็อกเกอร์ and YouTuber and me นะคะก็ใช้
And boxing กำลังจะไป
boxing ก็ด้วยนะคะใช้กันหมดนะคะทุกคนก็ไปจัดกันได้ ปังมาก
พอได้ยินชื่อลอตเตอรี่พ่อเบอร์หมดเลยลูกเอ้ย ผวาหมดเลยลูกเอ้ยคิดอะไรไม่ออกเลยครับ
เดี๋ยวพ่อลงไปขายเดี๋ยวพ่อลงไปขายเดี๋ยวไปดูฝีมือพ่อขายว่าจะขายเป็นไง80
มา
บาท
โอเค
ถ้าเขาซื้อ11ใบ
เราก็ให้11ใบดิลูก
ราคา
ราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่11ใบ
ก็จะเลย80 บาท
ไม่เบสต้องบอกว่าถ้าซื้อแค่10ใบเดี๋ยวเขา11ใบมันคูณเลขไม่ถูก
11 ใบ อ๋อคูณเลขยาก
อ๋อต้องบอก10ใบ
สิบใบสิบใบ
ไปเหรอ
10ใบเออ
สิบใบ
ถ้าซื้อ10ใบจะต้องจ่ายกี่บาท
800
เออ
ถ้าซื้อ11ใบ
ไอ้880
อ่า
เออถ้าซื้อ12ใบ
862
เอ้ย
ไม่เขาซื้อ8ใบก็800ถูกไหม ซื้อ2ใบก็160ไง
ก็ใช่ไม่ใช่ก็10 80เป็น 8 เนี่ยต้องสูตรคูณ80เป็น80
12 ใบ
81เป็น88 82เป็น96ก็ต้องเท่ากับว่า960
960โน้ไหนบอกว่าเก่งคณิตไงท่องสุดคูณ
นั่นแหละ
ก็ถ้าไป13ก็ไม่ได้แล้วนะ
ก็ทำไงได้
ซื้อแค่ 12
ทำไงได้อะพ่อกว่าจบได้พ่อมีทั้งข้าวเหนียวมะม่วงไปฝากครูมีทั้งข้าวเหนียวทุเรียนไปฝากครู
ครูก็ยังไม่ให้จบอ่ะ
นี่ ให้จบ
อ๋อ
นี่เขาจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งไม่ได้โม้
น่า
โอ้นี่ก็ซื้อไปฝากครูเยอะเหมือนกัน
เหมาสวนเลย
อ๋อไม่ใช่ ไปลงไปขายลอตเตอรี่
ไป
โอเคค่ะ ตรงนี้นะคะ
เอายัง
คือแผงที่เราจะขายแต่ว่าพอดีว่าพอ
มา80 บาททุกใบเลยครับ
คุณพ่อแป๊บนึงขอถ่ายคลิปก่อน <laughs> ก็คือว่าถ้าเราสะพายเดินในตลาดเนี่ยช่วงนี้เป็นมาตรการโควิดอยู่ ทางตลาดก็เลยไม่อยากให้เดินมาก ก็เลยบอกว่าให้นั่งขายนะคะ เราก็เลยจะนั่งขายคนละแผง นี่คือแผงที่พ่อจะขาย ตรงนี้ซึ่งเบนเลือกคือเบนก็ไม่ได้เลือกแผงด้วยนะคือพ่อเขาเลือกของเขาเองเขาบอกว่าเลขนี้เลขสวย
พ่อเลือกแล้ว
แผงนี้แผงสวย ฉันก็แพ้ไปเนี่ยแล้วฉันก็เลือกตรงนี้ เดี๋ยวเบนจะมาขายตรงนี้ ตลาดดวงแก้วติวานนท์นะคะ ถ้าใครมาเจอแผงคุณลุงก็อุดหนุนคุณลุงได้มาอุดหนุนตลาดได้นะคะ เขาใจดีมาก โอเคเริ่ม
เอายังเริ่มจับเวลายัง มา เชิญครับ80 บาททุกใบครับ
80 บาทค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่นะ80 บาททุกใบมา80 บาททุกใบครับ80 บาททุกใบ ทุกใบ80 บาท100ไม่ขาย
เขาขายเก่งมากเลย
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ80 บาท
คุณแม่คะซื้อของหนูค่ะของหนู80 บาทค่ะ
80 บาททุกใบ ทุกใบเลยครับ เอาเลขอะไรครับ
เอาอันนั้น อันนั้นก็เอาอันนั้นเลย
อันนี้ใช่ไหมครับ <laughs> สาธุรางวัลที่หนึ่ง12
โอ้
ล้านครับ160 บาท
โอ้
บาททุกใบครับ
เราต้องพูดอย่าหยุดพ่อพูดไม่หยุดเลยเราต้องพูดอย่าหยุด
ของหนูก็เลขสวยนะคะ ดูของหนูไหมคะ
80 บาททุกใบครับ
ของหนูก็ 80 บาทค่ะ ของหนูก็ 80 บาทค่ะ
160 บาท มาเลย
ดูของหนูก็ได้นะคะ
80 บาททุกใบ
อะไรนะคะ
สองใบเหมือนใช่ไหมคะ
80 บาททุกใบครับมา
พ่อสองใบเหมือนแปลว่าอะไร สองใบเหมือนแปลว่าอะไร
เลขเหมือนกัน
สองใบชุดสองใบอ่ะ80 บาทก็160ไงลูก
อ๋อค่ะ
เลขเหมือนกันไงคะลูก
พอหลบได้ยังครับ
อ๋อเลขมันเหมือนเลขตัวหลังอะ
แล้วสองใบเหมือนก็คือ80 บาทใช่ไหม
80 บาททุกใบครับเลือกเลยครับ80 บาททุกใบ
ก็สองใบก็ 160
ก็คืออ๋อก็คือเป็นสองใบอันเดียวกันแต่แม็กด้วยกันก็เลยเป็น
นี่นะ 80 บาทโอ้แบงค์
160
160โอเคค่ะ
20ใบเดียวพี่
<laughs>
ใบเดียวความเท่าไหร่วะ
สองใบ
80 บาทค่ะ
โอ้ยแม่ไปช่วยดีกว่าวะ แม่ไปช่วยดีกว่าทั้งนั้นอ่ะ
สองใบก็
8 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ครับมานี่หนึ่งใบขอบคุณครับ
160ใช่ค่ะ
นี่
ทอนหนึ่งครับผม
สองใบ
ทอนสองใบ80 บาททุกใบ
เบสเราขายเร็วเราขายเร็ว
แล้วเบสดู
80 บาทหนูไม่เก่งนะคะ ช่วยหนูด้วยค่ะ หนูทำไม่เป็นเลยค่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจบไป
หนูทำไม่เป็นเลยสองใบ
ค่ะ ก็คือเลขเหมือนกันก็คือ
เหมือนกันเหมือนใช่ค่ะ ก็ชุดละ160 บาทก็เป็น 300เท่าไหร่306
ก็สองใบก็ 160
300เท่าไหร่320ป่ะ
320ค่ะ320
มาเลยมาจะ
โอ
อ๋อ
80
เคค่ะ
นี่กลัวหลงกลัวหลง
บาท
ขอบคุณค่ะ
กลัวหลงกลัวหลง
นี่
จิ้มเดี๋ยวจิ้มไปแล้ว80
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
ตรงนี้รางวัลที่หนึ่งค่ะ
รางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
รางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะอย่าไปเชื่อสมรักคำสิงค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
ทุกคนดูข่าวใช่ไหมคะ เชื่อหนู
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอา
80 บาทค่ะอันนี้กี่ใบคะ
ทอนลูก
นี่ 160
2 ใบ 160
160ทอน
เออ
ทอน40ค่ะ
ที่เดียวผมออกให้
ขอบคุณค่ะ รางวัลที่1 อยู่นี่ค่ะรางวัลที่ 1
4 5 6 มีไหมครับ 51 เลือกเลยครับ
รางวัลที่1 รางวัลที่2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4รางวัลที่ 5 อยู่นี่หมดเลยค่ะ
51 ตรงไหนครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ 51
ได้เลย
รางวัลที่1อยู่นี่ค่ะ
51ไม่มีครับ
รางวัลใกล้เคียงรางวัลที่1ก็อยู่นี่ค่ะ อยู่นี่หมดเลย
80 บาท80 บาทครับ
มีทุกเลขค่ะ
นี่80 บาททุกใบนี่2 ใบ
1,000
เวลาทองนี่รางวัลที่ 1อยู่นี่คุณแม่รางวัลที่ 1 อยู่นี่
360 ค่ะ รางวัลที่ 1 อยู่กับหนู พี่เชื่อทุกคนเชื่อหนูอยู่กับหนู
รางวัลที่1 อยู่นี่
ซื้อของลูกสาวแล้ว
ซื้อของ
ไม่
รางวัลที่1อยู่กับ้นี่ครับอยู่
ลูกสาวเลยเย
อ้าวสองใบลูกสอง
กับนี่
ทางนี้ก็ได้ค่ะ
ใบ อะไรเนี่ย สองใบสองใบขอบคุณครับ160 บาท ขอบคุณครับเฮงๆรวยๆ
80 บาททุกใบเลยเอาเลยนี่80 บาททุกใบ
จ้า
80 บาททุกใบครับ 80 บาท
อะไรก็ได้พอแล้วนะพ่อพอแล้วพอแล้วตอนนี้เอาไปเดียวเอาแค่นี้จบแล้ว
ครับผม
จ้า
ครับผม
ค่ะ
มา160ค่ะขอบคุณค่ะ เฮ้ย ทางนี้ไม่มีใครมาซื้อผมเลยครับลุงฝั่งนู้นหมดครับ มานี่นี่นักกวักอยู่นี่
ลูกสาวสวยเป็นอย่างนี้แหละ
นักกวักอยู่นี่มานี่มานี่
ทำท่าทำมวยให้ลุงดูหน่อยเร็ว
มานี่นี่เห็นไหมรางวัลที่หนึ่งอยู่นี่
อ้าวก็เมื่อกี้บอกให้ลุงไปแล้วไง บอกให้ไปแล้วไง
ให้ไปแล้วใช่ไหมครับ
ถ้าเรานับจากคนก็คงจะนับไม่ได้แล้วแหละ
เฮ้ยพ่อซื้อหนักๆนี่พ่อก็เยอะ
นับจากตังค์ดีกว่า
โอ้โหทำไมได้เยอะจังอ่ะ
ดูตึกเร็วเอาเร็วๆ
เอาพ่อเร็วเร็ว
นี่
ไม่แต่ฉันมีแบงค์พันหล่อน
เอ้ ย
แบงค์พันแบงค์พันพ่อหายไปไหน
ขอบคุณคุณลุงด้วยนะคะเจ้าของแผงขอบคุณนะคะช่วยซื้อของค่ะลูกสาวก็เท่านี้สรุปว่าเบสชนะนะคะทุกคน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไม่นับเลย
พ่อยังไม่จุกกับตัวเลขเหรอ ได้เบสนั่งนับอีกเนี่ย
ไม่ต้องนับแล้วลูกเอกฉันท์แพ้พ่อแพ้ครับเอกฉันท์
ไหนพ่อลองเดี๋ยว
เพราะ นี่ พ่อมีแบงค์500อันเนี่ยนี่
ไม่มีแบงค์พันด้วยเนี่ย
แบงค์พันอีกแบงค์500ขาดเอกฉันท์สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้
80 บาทนะคะก็ประมาณนี้เป็นไงขายลอตเตอรี่รู้สึกยังไงพอเป็นคนขายลอตเตอรี่
รู้สึกว่าสนุกสนานนะครับแต่ว่าต้องระวังหน่อยนะครับระวังทุกอย่างต้องระวังแล้วแหละตอนนี้ครับนะพ่อรู้เดินสายย่ามไปธรรมะธรรมโมแล้วพุทโธพุทโธ
เป็นไงคะทุกคนเบสบอกแล้วนะคะว่าเบสมีเครื่องรางที่ดี เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ เราก็มั่นใจใช่ป่ะแล้วก็ดวงดีด้วยพูดอะไรคนก็เชื่อ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งไงคนก็เชื่อ
ปังจริง
นะคะ วันนี้เบสก็ชนะนะคะ ทุกคนนี่ horowall นะคะวอลเปเปอร์สำหรับหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ทุกคนบอกเลยนะคะว่าเป็นเครื่องรางยุคใหม่นะคะ ที่ติดตัวเราไปได้ทุกที่นะคะ ทุกคนราคาเริ่มต้นเพียง 199 บาทเท่านั้น ย้ำอีกทีนะคะว่าราคาเพียง 199 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ add ไลน์ไปที่ @horowall นะคะ หรือ www.horowall.com นะคะทุกคนหรือสแกน QR code ตรงนี้เดี๋ยวจะติดมาให้ปั้งปึ้งตรงนี้นะคะ รีบสแกนเลยนะคะ จะได้มีวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ ที่สำคัญนะคะ คือเสริมมากๆ ไม่ว่าเราจะพกไปไหนแล้วเราพกนะไปคือเราก็มั่นใจนะคะ คือเบสขอเรื่องชื่อเสียงเงินทองอะไรอย่างนี้นะคะ ใครอยากขอเรื่องอะไรสามารถบอกได้เลยขอได้เลยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ คลิปหน้าอยากให้เบสกับพ่อไปทำอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ หรืออยากให้พ่อสมรักมาลองตัดคลิป YouTube บ้างไหม
เอ้ยเออเออเออน่าสนน่าสน
เบสมาลองขายลอตเตอรี่แล้วเดี๋ยวให้พ่อมาลองตัดคลิปบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็ไปแล้วชนะ คนในตลาดน่ารักมาก
จริงมาช่วยหล่อนซื้อมากสุด
น่ารักมากอันนี้คือแบบบอกเลยนะว่ายังอึ้งอ่ะ เพราะว่าไม่ได้มีการเตรียมหรือไม่ได้มีการแบบไปพูดคุยอะไรเลย ก็คือมาตั้งแล้วก็ตะโกนบอกเลยว่า 80 บาททุกคนมาคือน่ารักมาก โอเคค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนค่ะ